โห โอ้โห ดู
Stand him up.
ให้มันยืนขึ้น
Oh, shit.
โอชิปหมอ
Doc. You come to us
เองมาหาเราเหมือนงูในกองหญ้า
like a snake in the grass. Here,
ที่นี่ในเมือง
in a city of lies.
แห่งการโลก เอ่อ เองเป็น นักเอ่อ
You are the biggest liar of them all.
โกหกตัวยงที่สุด
What are you talking about?
ของทั้งเมือง คุณพูดเรื่อง อะไร
Answer me, motherfucker!
ตอบเข้าสิว่า
Yes. Lose control.
ใช่ จง เสียความควบคุมซะ
That is what you Americans are so good at, after all.
นั่น คือสิ่งที่พวกเองเอ่อชาวอเมริกาทำได้ดีนะ เอาว้ามาดีอะหนุ่ม
Not bad.
ไม่เลว เอ้ยไรโอ้โหมันเตะเรา โอ้โหยิงเพื่อนด้วย โอ้โหแย่จัดจัด
Clear out the corpses.
เก็บกวาดพวกศพออก ไปปล่อยเคนไว้
Leave Crane. Yes, sir.
ครับท่าน โอ้ my god แล้วจะยิงเพื่อนเองทำไมวะ <laughs> ดีแล้วแหละได้ลดจำนวน เอ้ยอะไร ตื่นมาแล้ว เอ้ยมีกองเชียร์ด้วยเหรอ แป๊บนึงอัพ skill ก่อนดูท่าเหมือนจะได้ใช้เยอะเลยความเชี่ยวชาญในการประดิษฐ์ของอ๋อทำระเบิดมือเหรอเอ้ยระเบิดน่าสนใจ อันนี้อะไรอ่ะต่อราคาเอาต่อราคาดีกว่าเป็นคนชอบต่อไม่ใช่ ไม่ต่อต่อที่เป็นแมลงเหรอเอ้ยไม่ใช่อะไรวะน่ะความเชี่ยวชาญในการประดิษฐ์ของ เอาความเชี่ยวชาญในการประดิษฐ์ของอืมปลาของเหรอ ผมว่าอาจจะได้ปลาว่ะ ไป <gasps> อะไรวะเนี่ย ฉันต้องทำอะไร เฮ้ย คนดูเยอะแยะเลย อะไรวะเนี่ยซอมบี้เหรอ มาดินุ่ม มาดิ มาดิ มาดิอุ้ยมันกัดเรา โอ้โหเออลืมไปคิวเราไม่มี เดี๋ยวแล้วมันปาของไงอะ เออ กดคลิกขวาค้างอุ้ยมีของให้ปลาอย่างนึง เอ้ยเดี๋ยว ปลาปลา อาวุธปลาอยู่ไหนวะ เดี๋ยว โหแล้วซอมบี้ตื่มหมดเลยจังหวะนี้ โหแล้วอาวุธอยู่ไหนมาเนี่ย เอ้ยอยู่นั่นไง มาดิหนุ่มมาดิ เออเก็บของข้างใน เอ้ยเมื่อเอ้ยเมื่อกี้เราได้อะไรมาวะ เออนี่ไงอาวุธปลาเนี่ย โอเค เอามา เอามา เรียบร้อยโอ้ยไม่ตายด้วยไม่ตายหรอ มาดิหนุ่มมาดิ มาดิ มาดิอืม อืม เรียบร้อยไหมโอ้ยข้างหลังมีวะใจเย็นใจเย็นใจเย็น ฮิวฮิวอุ้ยฮิวก็ไม่มีนะเราอะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็นใจเย็น ใจใจใจเย็นเย็นไอ้หนุ่มโอ้ยเริ่มเหนื่อยว่ะถอยก่อนถอยก่อน ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว เรียบร้อย อุ้ยนึกนึกว่าอะไร อย่าตะโกนเยอะ มันเจ็บคอนะไอ้หนุ่ม ตายยังเนี่ยหน้าตายแล้ว ถอยก่อนเอ้ยอ๋อเอ้ย เอ้ยมันมีกับดักนี่ว่ะเราล่อซอมบี้แล้วปะ เออ โหแล้วตรงนี้ตึมบอกเลยตรงนี้ตึม เอาตัวนู้นก่อน อยู่คนเดียวก็สวยดิเพื่อนตายยังอ่ะยังใช่ไหมไอ้หนุ่ม ตายแล้ว อันนี้อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เฮ้ยใจเย็นใจเย็น โอ้โหวิ่งมาซะ วิ่ง มันวิ่งกันเร็วจริงๆ เออไปสปอร์ตเฮ้ยหาอาวุธก่อนใจเย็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 นโอเคตาย โอ้ ตัวนี้ไม่น่าจะเก่งเพราะมันเดินช้าและ ไม่ ไว พอแต่อึดอยู่ ตายแล้ว ตายซะหนุ่มเออกระดูกหักต่อย <laughs> ไม่ได้ต่อยนานเอาว่า ไออาวุธ อาวุธพังนี่หว่า เออกระดูกหักซ้ายหนุ่ม ไม้ไม้เทพไอ้หนุ่ม ผมแดงไม่มันไม่มีผมเนี่ยว่ะ อะไรวะเนี่ย เอ้ยไอ้ตายถ้าตาย โอ้โหเลือดก็เหลือห้าสิบแล้ว โอ้โหกองเชียร์เรานี่ก็สุดยอดจริงๆ เหลือกองนู้นหน่อยทุกคน อุ้ยผมว่าเราหาอาวุธเยอะๆก่อน ลูกประทัดด้วยนี่ไงอาวุธ รวมรวมบอกเลยรวมจังจังหวะนี้บอกเลยรวมบอกเลยรวม มาดิน้อง มาดิมาดิ มาดิโอ้โหอาวุธพัง ปะ เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น มาดิไอ้หนุ่มมาดิให้เลือกตัวเลย ใจเย็น ใจเย็นเย็นเอ้ยเฮ้ยใจเย็นโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะตายจะตายใจเย็นใจเย็นปีนก่อนปีนก่อน ลงไปไม่ต้องขึ้นมาตายยังเนี่ย หน้าตายละ โอ้โหป่าไม่โดนจบละ เดี๋ยวแป๊บนึงอันนี้พัง อันนี้ก็พัง มันมีมันมีอันไหนดีมั่งวันนี้อืม ตกไปท้า โอ้ ตายท้าหนุ่มเออ ตายซะนุ่มเออเอาไม่โดนหัวเนี่ย เออ สีมองเท่งว่ะทุกคนเก็บวุธก่อน เหลือกี่ตัวตัวนี้มั้ง ตายซะหนุ่ม อันนี้เหลือตัวนึงเรียบร้อยต่อย น่าเขียนอะไรปะ ไปเหลืออาวุธก่อน เอออ๋อเหลือซอมบี้ตัวหนึ่ง ว่าแล้วทำไมมันไม่เคลียร์ ตายได้หนุ่ม น่าหมดเลยปะ มีเหรอ
Word of your feat here will spread.
อ่าชื่อเสียงของ สังเวียนกรรมของเองนี่
Such a shame you'll be a corpse by then.
เอ่อแพร่กระจายไปทั้งแต่เสียดายกว่าจะถึงตอนนั้นเองก็คงเป็น ศพไปแล้ว
Is this your first feeble attempt at controlling your own destiny, Crane?
นี่เป็นความ พยายามอัน อ่อนแอหัด ครั้งแรกของ
Too little, too late, I fear.
เองที่จะ ควบคุมชะตาตัวเองหรือเคนน้อยเกินไปสายเกินไปข้าเกรงว่าน่าประทับใจ
Impressive for a walking dead man.
สำหรับคนเอ่อคนตายเดินดินเดินได้ อะไรวะเนี่ย อ่านอะไรวะเนี่ยแป๊บหนึ่งเก็บของกัน โอ้ยมันเอ้ยมันมีของ drop ให้ด้วย อย่างงามบอกเลยวันนี้ โอเคไปที่จุดนี้ <gasps> ได้ดาบเหรอ ว้าว ว้าวชิบกายแล้ว ชิบกายแล้ว เลือดก็ไม่มีแล้ว โอ้ my god โอ้ my god โอ้อุ้ยหลบ skill ยังมีเฮ้ยใจเย็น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 เย็นใจเย็นเย็นใจเย็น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 ไม่เกี่ยวเลยเดี๋ยว เดี๋ยว อุ้ยหลบ โอเค อึ๊บเอ้ยหรือเราต้องไปตีเกาะตีตีตีเกาะมันเนาะ เฮ้ยเลือดลดอยู่ แป๊บนึงเอาเอาเอาชั้นอยู่ไหนโอเคประทัดป่าไป เรียบร้อยหมวกแตก เฮ้ยของปลาเราหมดแล้วเหรอ เฮ้ยเราเฮ้ยเรามีถัง เอาถังไปกิน เฮ้ยแต่เออว่าของปลาเรา แป๊บหนึ่งสิไอ้หนุ่ม แป๊บหนึ่งมีท่อให้ปลาเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เอาปลาไปก่อน มันจะแตกไหมไม่แตกว่ะ หัวแตกสวย อยากตีว่ะ โอ้โหไม่น่าเลยเราไปตีทำไม หาของปลาก่อนใจเย็น จุกจุกมาเตอร์ไอ้หนุ่ม เราเก็บของปลาอุ้ย โอ้โหให้เก็บของก็ไม่ได้โหดร้ายจริงๆเลย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ผมว่าเราป่ามีดนี่ไปดีกว่า เอ้ยนี่ไงของมัน drop ตายซะหนุ่ม เอ่อ ทำไงดีวะเอามีดปาหัวแม่งเลยได้ไหม รอรอ เรียบร้อยเอายังเหรอยังไม่ตายเหรอเนี่ย เรียบร้อย โอ้โหเสียงดังรั่นกระฉูดบอกเลย โอ้โหมีดป่าโคตรแรง ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีประทัดอยู่ปาไปก่อน มาในมุมสูงก็โอ้โห โอ้โหโอ้โหมันเยอะว่ะมันเยอะใจเย็นใจเย็น มันเยอะ ใจเย็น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 เย็นใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็น โอ้โหประทัดเราเหลือสองลูกละ หัวต้องไม่ วิ่งโคตรไวเลย โอ้โหอยากกระฉุดเสื้อเราก็พอเพื่อน ใจเย็นใจเย็นเย็นโอ้โหทีละตัวใจเย็นได้ทุกคน ได้โอ้โหไอ้นี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นจุกก่อนจุกก่อน เราเลือดเราเลือดเพิ่มแล้วค่อยไปฟันต่อ ได้ทุกคนได้ได้ทุกคนได้ทุกคนได้ทุกคน ได้ทุกคนใจเย็นเย็นก่อนโอ้ยเหลือสองตัวละทุกคนสองตัวละ ได้ทุกคนอุ้ยหลบว่ะ skill play เยอะ เกียวกิ้ว ไปเยอะหรอหนึ่ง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 ได้หมด ตายซะไอ้หนุ่ม ตายยังเอาตายยังยังวะ เรียบร้อยปีมองเทง โอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยเหมือนอาการติดเชื้อ โอ้ไม่ไม่ โอ้โห เองให้ความบันเทิง กับโอเคแป๊บนึงเอาของก่อนโอ้ยนี่ไง เองให้ความบันเทิง นี่ นี่จะยืดเวลาสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ออกไปเท่านั้นแต่พยายามทำให้ดีที่สุดก็แล้วกัน อย่าให้ใครพูดได้ว่าไม่เคยเอ่อให้อะไรเองเลยเครน อ๋ออะไรเนี่ย ยาเหรอ เฮ้ยแล้วมีดไอ้ไอ้มีดนั้นเราหายเลยเราไม่น่าปาเลยวะ
Your skills no longer come as a surprise, Crane.
สาวๆของเองไม่น่าประหลาด ใจ อีกต่อไปเครน
The G R E selects its operatives well.
จี อาร์อี เลือกเจ้าหน้าที่โอเวนละ
Lower the platform.
ลดแท่นลงไป อย่ายิงหมอนะไอ้หนุ่มแม่งอย่ายิงเราด้วยแหละ เล็งปืนสักขนาดนี้ เอาวะ หนึ่งหนึ่งเหรอ ได้หมด
Drop the weapon.
วางอาวุธนั่นซะ
Chaos, Crane.
ความโกลาหล
Chaos is the one true order of things.
เครน ความโกลาหลคือ
But to pretend otherwise is the sheerest folly.
ระเบียบที่แท้จริง ของสิ่งต่างๆอย่างหนึ่งการแกล้งเป็นอย่างอื่นคือความเขลาอย่างที่สุด
Allow me to demonstrate. Bassam, can you hear me?
บาซามได้ยินไหมชัดแจ๋วเลย
Publish the file.
เผยแพร่ไปซะ ทันทีเลยครับนั่นแหละส่งไปแล้วครับ
You just doomed thousands of innocent people!
แกมันบ้าแกเพิ่ง ทำให้
That's what you get with your fucking chaos!
คนบริสุทธิ์หลายพันล้านต้องชิบหายไป
You don't know what was on that file, do you, Crane?
เองไม่รู้ว่ามีอะไรไฟไฟนั่น ใช่ไหมเอง
You only proved my point for me.
เครน เองพิสูจน์
The G R E plans to weaponize the virus,
ประเด็นของข้าให้ จี ไออี วาง แผนที่จะใช้ไวรัสเป็นอาวุธ
not cure it. They're only interested in profit,
พวกมันสนใจแต่เท่า
not saving lives.
แก่กำไร เท่านั้น
And by following their rules,
ไม่ใช่ช่วยชีวิตคนและทำตามกฎพวกนั้น
you have become their trained monkey.
เอง ได้กลายเป็นลิงที่ถูกฝึกพวกมัน
Pathetic. All right.
เอาละฆ่ามันซะ
Kill him.
นี่เอาวะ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 มาดิไอ้หนุ่มอย่าลู่อย่ากับจอห์นวิกทุกคนโอ้โหโอ้โห
Doc, come on, let's get you out of here.
หมอ เร็วเอาเอาลุงออกจากที่นั่น
Crane,
เครนช่วยคนพวกนี้พวกเขาไม่ควรกับสิ่งพวก
save these people. They don't deserve all of this.
นี้ทั้งหมด โอ้หมอ
You, give me that torch.
เครน
What are you swine waiting for?
พวกเองจะรออะไรเล่ายิงมันเซ่
I'm sorry, Doc.
ผมขอโทษนะหมอเอาวะเอาวะอย่างกับจอห์นวิก <gasps> เราวิ่งวิ่งไม่นะหมอผมก็จะโดน
Run.
Come on วิ่งโอเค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 ยิงไม่โดนเลยนุ่มโอเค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 ปีนตรงไหนโอเคตรงนี้โอเคโอเคโอเอ้ยใจเย็นโอ้อะไรวะเนี่ยปีนโอ้โหโอ้โหมีตุ้มตามด้วยทุกคนมันมีตุ้มตามใจเย็นหนุ่มเอ่อต้องปีนข้างบนหนึ่งสองสามอย่าพึ่งอย่าพึ่งมันยิงก็ไม่โดนไก่กาปลากระป๋องจริงๆเหมือนเราเลยโอ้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 
Shit. Almost got me.
เกือบเก็บฉันได้โอเคโอเคโอ้ come on เฮ้ยตัวข้างหลังไอ้เชี่ยเอ้ยเดี๋ยวตัวข้างหลังแม่งเลยอ๋อใจเย็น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 โอ้โอ้โอ้รอดยัง
Fuck.
เวนเอ้ยเรานี้อ่ะโอ้เรียบร้อยโอเคต้องวิ่งวิ่งไปโน่น วิ่ง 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 โอเค สามสิบสองเมตรข้างหน้า โอเค วิ่งออกทางนี้ ให้ตายสิ โอ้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  โอ้ โอ้ลงน้ำ โอ้ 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 โอ้อะไรวะเนี่ย โอ้ โอเควิ่งไปทางนู้น ลองไปฝั่งนู้นมั้งอ้าฝั่งนู้น ไป ไป มันฆ่าหมอแล้วหมอเซเล่ ไม่นะหมอผมขอโทษ ไม่ ไปตรงนู้นไป มันฆ่าหมอทุกคนเท่าอ่ะ หมอแม่งอย่างดีกับเรา มันขึ้นชั้นสอง ไป เอฟครั้งโอ้ รอดแล้ว โอ้โอ้ยเราโอ้โหเหมือนอาการมันออกแล้วออกอีกแล้วทุกคน โอ้ รายงานตัว กับเบคเคน โอเคทางนี้ โอ้ยเราวิ่งไม่ได้ด้วยทุกคนผมกดชิปแล้วเนี่ยแต่วิ่งไม่ได้วะ โอเคสามร้อยเมตรข้างหน้า เอ้ยทำไมผมวิ่งไม่ได้วะ ผมชิปพังอะเนี่ย ใช่เหรอวะไม่ใช่ อ๋ออาการเรามันออก มันก็เดินไป อาการออกหรือชิปปุ่มคีย์บอร์ดพังวะโอเคอาการออก โอ้ โอ้ หมอผมต้องการยาแต่หมอไปแล้ว โอ้ซอมบี้เราจะมึงกลายร่างนะเอ็น โอ้ โอ้วิ่งได้ไหมเนี่ยวิ่งไม่ได้ใจเย็นใจเย็นอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกระชากเสื้อ โอ้ อย่าอย่าเพิ่งขอลายเซ็นในนุ่ม <laughs> ใจเย็น อะไรวะเนี่ยอย่าเพิ่งขอลายเซ็น ไป วิ่งไม่ได้เดินเอาก็ได้ เออ
Not now.
โอ้ไม่
Oh, please not now.
โอ้ขอร้องได้โปรด โอ้ ขันไม่ออกแล้ว โอ้ my god เคน ฉันไม่ไหวแล้ว โอ้ โอ้ ไปครับเดินไปทีละก้าวทีละก้าว โอ้ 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 ผมกำลังไปหมอ ผมจะเดินก้าวต่อไปเพื่อหมอ โอ้ผมจะไปกับหมอด้วยแล้วเนี่ยเซเลตายแล้ว
Sarah's dead.
เซเล โอ้ หมอเซเลตายเอ้ยอะไรเนี่ย คลิปหายแล้ว เฮ้ยรอกาล่างแล้วเหรอหรือไง
All right.
ไม่ใช่
Oh, where am I?
ผมอยู่ที่ไหนเนี่ย
I had to hide you at the pier.
ฉันต้องการซ่อนนายไว้ที่ท่าเรือ
Half of Rais's men are after you.
คนคนหนึ่ง
Whatever you've done,
ของ ไรตามหานายไม่
it's really put them on the warpath.
ว่านายจะทำอะไร
I have to talk to Jade.
ฉัน ต้องการคุยกับเจเซเล
Sarah, he gave her his research.
She took it to Camden.
งานวิจัย
Well, she tried to.
เธอเอามันไปให้เดเคเดน
Camden radioed that Rais's thugs had found his lab.
เคมเดนบอกว่านักเลงของไร
So he flooded it with biters and barricaded himself in the middle.
ห้องเล็บ ของเขาแล้ว
Now he's trapped.
เขา จึงโดนกระหน่ำด้วย
Then the connection failed. We haven't been able to raise him since.
จากนั้นการติดต่อก็ล้มเหลวเราไม่สามารถเบื้องหลังถูก
I'm going after her.
ปิด
How is she getting in?
ผลึก ไปนี่นา
That part of town is sealed off.
โอ้ยอ่านซับแย่มากแล้ว
There's a group called the Saviors that smuggles people through.
มีคนกลุ่มหนึ่งชื่อกลุ่มผู้ชูเอ่อผู้รอดชีวิต
They have a den at Nico's Bar, in the cauldron near the highway.
พวกเขา เอ่อมีถ้ำมี
The contact's name is Chink.
บาราคิโน
Do, do you have enough runners to cover airdrops?
ของ คน นายนายเป็นนักวิ่ง
The airdrop stopped thirty-six hours ago.
อ่ะ เสบียงชูชีพหยุดเมื่อสามสิบหกชั่วโมง
There won't be any more.
ก่อนจะไม่มีอีกต่อ
We're out of time, Crane.
ไปเวลาของพวกเราหมดแล้วเครน
Shit.
เอาละฉันไม่รู้ว่าแก้ไข
All right. I don't know if I can fix this, but I'm sure as hell gonna try.
เรื่องนี้ได้ไหม แต่ฉันแน่ใจสุดๆว่า
You know, most men in your situation would crawl into a hole and hide.
นายรู้ไหมว่าคนส่วน ใหญ่ในสภาพ ของ ของนาย
Hats off to you, mate, and good luck.
คลานลงหลุม โอเค <gasps>